คือเจ๊หมายถึง
คือเจ๊
เด็กสองคนเนี่ยเขารักกัน
เขารักกันแต่มันก็นานพอเหมือนกันนะที่เจ๊จะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝั่งตีได้อะเนาะ
เจ๊
ใช่ใช่ถูกแล้วถูก
เจ๊ ไอ้ประโยค
อ๋อแล้วก็อันนี้ป่ะ ใช่ป่ะเจ๊อันแรกแล้วก็พูดต่อแล้วก็เจ๊อีก
โอ้ยเจ๊โอ้ยแต่เรียกอะไรนักหนาเล่าเจ๊พ่อแม่เขานั่งอยู่นี้ไอ้ประโยคทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกไงไม่ใช่เจ๊มาเจอคู่ว่าแต่เจ๊มันนั่งบรรยายกันแต่หน้าพ่อแม่เขาที่ไอ้ไม่ไอ้ ขอโทษนะคะขอโทษรู้สึกตัวขอโทษ ขออินไปหน่อย
เชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เลี้ยงมาแต่เกิดเลยค่ะ
ป้าอ้นมีฉากประทับใจไหมคะ
คือไอ้คันว่าป้าอ้นอาจจะพูดว่าฉากประทับใจจะเล่าเรื่องฉากเข้าฉากกับลุงเอก็เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนก็จะเสียใจว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดล่ะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อันนั้นเป็นเซอร์ไพรส์อันนั้นเก็บไว้ก่อน
อ้าวลุงเอเล่นด้วยเหรอคะ
อ้าวคุณสาย
เรียบร้อย โป๊ะ
บอกแล้วว่าเก็บไว้สุดท้าย
เอาใหม่5 4 3 2ป้าอ้นมีฉากไหนประทับใจไหมคะ
ก็เป็นฉากแบบในบ้านนะคะในวันนั้นก็คือเรารวมกันทุกคนเลยแบบมีความสุขที่ได้เจอแบบได้เจอทุกคนเลยในความรู้สึกวันนั้นแล้วก็มีผีน้องไม้ใส่จงกระเบนด้วยแล้วก็ป้าอ้นก็รู้สึกว่าช้าจังเลยช้าจังเลยเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่จะกลับบ้านจ้ะคือเวลาทุกครั้งที่มีผีป้าอ้นจะแบบ <laughs> ป้าอ้นจะปวดหัวใจแล้วก็จะคอยไปตอแยอีปอยตลอดว่า พลอยไม่อยากให้พลอยดิ่งเพราะถ้าพลอยดิ่งปั๊บมันจะไม่มีใครดีดขึ้นมาแล้วนึกออกปะพลอยจะเป็นจุดศูนย์รวมหัวใจที่จะให้ป้าอ้นในการ entertain เพื่อน ต่อไปอีก
มันจะมีฉากหนึ่งที่ผมเล่นแบบ ad-lib แบบปัตติโทอะไรนะ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
ไอ้ยาไอ้ยา
ไอ้ยานี่
เล่า
ชั่วโมง
ทั้งกอง เล่าสิ
มันเป็นจังหวะที่ต้องแบบว่าแจกบทกันแล้วก็แบบว่าทุกคนต้องเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันไม่อยู่ในบทเราต้องนั่งมาประชุมกันใช่ไหมเรื่องเกี่ยวว่าจะเอายังไงดีกับแบบวิญญาณที่มันอยู่ในบ้านเราหรือนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ต้องเล่นแบบเหมือนเล่นแบบ ด่าเจ๊แบบเจ๊ไม่เอานู่นนี่เนี่ยแล้วผมก็มีแบบ ad-lib อันนึงเป็น react แบบไอ้ยา คิดได้อะแล้วทุกคนก็แบบขำกันอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะถ่ายได้จนพี่เหมียวบอกว่าอ้าวอ้าวอ้าวสมาธิพอได้แล้วพอได้แล้วคือจนถ่ายกันจะไม่ได้อะครับ
ถ่ายไม่ได้เลย
คำว่าไอ้ยา
คำมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่อุทานอะไรก็ได้อยู่ดีๆจะเป็นตีนขึ้นมาแล้วใครจะไปอดได้อะ อยู่ดีๆ
หยุดไม่ได้อีกแล้ว
คุยกัน อุทานมันมีตั้งเยอะแบบหู เจ๊อะเฮ้ยอะไรก็ได้อยู่ดีๆ ไอ้หยาไอ้นี่ก็ต่อไม่ได้ไอ้นี่ก็ อะไรอะไอ้หยาอะไรอะอะไรอะก็ขำเลยก็พอนี้มองหน้ากันแล้วก็ขำแล้วก็ไม่เล่นไม่ได้แล้วอะ
แล้ว
ซีนี้ถ้ามีเบื้องหลังเก็บเบื้องหลังนี่คือแบบ อันนี้ตลกมากอันนี้ขำ
จริง
มีด่ากันด้วยครับ
แล้วพวกเราอ่ะทั้งหมดทุกคนนะอยากจะทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายให้พี่เหมียวมากๆ เพราะว่าเราอ่ะพี่ฝนนึกออกป่ะจะเล่าให้ฟังสมมติอยู่ด้วยกันในห้องโถงอะค่ะฉากที่เป็นจะต้องอยู่พบเจอกันหมดอย่างเงี้ยแล้วพี่เหมียวเขาก็จะ brief เป็นแบบว่าเออแล้วเนี่ยแต่เสร็จตีกันแล้วก็เดินมาตรงนี้นะตีกันเสร็จแล้วปุ้มปุ้มเข้ามาแล้วจะพูดฟังก็จะได้แบบว่าจะแบบว่าทำไมไม่มีใครฟังเลย
เข้าใจความรู้สึกพี่เหมียวมากเลย
อารมณ์ตอนนี้เลย
ใช่อยากทำ
พี่เหมียวอ่ะ
บังสุกุล
จะเป็นใครอ่ะ ถ้าไม่ใช่พี่เหมียวใครจะทนเราได้
ไม่มีแล้วทุกคนต้องเอาแล้วเขาต้องเอาปืนมายิงเราตายทีละคนน่ะ
พี่เหมียวบางทีอาจจะแบบอยากจะแบบไปเลยอะไรอย่างงี้
แต่จริง ๆ ดู character แล้วพี่เหมียวก็ไม่น่าจะทนเราได้นะแต่ดันทนได้งงมากเหมือนกัน
แต่ทนได้เนาะ happy ไปกับพวกเราด้วยอะไรอย่างงี้
พูดไม่หยุดได้ถ้า add ไลน์ของเรานะคะถ้า add เลยนะคะ QR code ตอนนี้นะคะไม่ลดเลยค่ะ add
พูด
เอาเป็นว่าเราถ้ามาเยอะขนาดนี้เอาเป็นคอร์ส
ถ้ามันยังอีกวันนี้ถ้าสั่งเราจะได้เมนูพิเศษ
เชฟเนี่ยเรามีเราวันนี้เรามีปลา
พูดเบาๆเราไม่ต้อง
ใช่ค่ะปลาทูค่ะใช่เป็นปลาทู
สองคนนี้
ใหม่เลยค่ะ
ไม่ต้องฟังแล้วหมายถึงว่าพูดของตัวเองคืออยากจะมาเตือน
อ๋อหนึ่งสองสามวันนี้นะคะเรามีปลาเรามีปลา
ขึ้นมาทะเล
ใช่เปลือกแดง แล้วก็เรามีอันนี้ด้วยเอ็นเกาหลังค่ะแล้วก็เราสามารถ burn ได้
แดง
burn ได้ง่ายเลยแต่วันนี้ถ้าจ่ายเงินสดเนี่ยเราจะมีลด10%
แล้วก็
ไม่ไหว แกงนี้แล้วก็ชอบหลุดเจมมันติดแข็งเหรอเจมไม่
เขาผมพูดก่อนเขาผมผิด ผมไปพูดข้าม
ต้องเบลพูดก่อน
พูดช้าไง
เขาพูดเขา take time เขารอกล้องแกยิงตีแกหยุดใส่ลายน้องมิวเดี๋ยวนี้
ตอนเราพูดต่อพี่ท็อปใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีอีกฉากหนึ่งที่เป็นฉากไฮไลท์เหมือนกัน เป็นฉากวันฮาโลวีนค่ะ ว่าโอ้โห บรรเจิดมากแต่ละคนคิดธีมผีกันเองเลยเหรอ
ฉากฮาโลวีนนี่ผมใส่ชุดผีประมาณ
100
น่าจะไม่ต่ำกว่า 50 รอบได้อะในทุกคิวอะ
เป็นผีอะไรครับ
ไม่ continue ต่อเนื่องยาวจนแบบโอ้โหไม่หมดแต่งผีแบบทุกเกือบทุกคิวอะเหนียวมากอันนี้ แต่สนุกดีฮะสนุก
แต่งก็เป็นชั่วโมงนะแต่งเขาก็แต่งเป็นชั่วโมงนะครับ
ของเจมส์แต่งเป็นผีอะไรคะ
ผมเป็นอะไรวะเป็นแวมไพร์ครับ
ท่านเขา
เป็นแดคูล่าใช่
ของพี่
แต่ว่าก็นานครับแต่งบ่อยครับ แต่งบ่อยมาก เป็นชุดที่เหนียวมากเลยครับ
อะไรนะจ๊ะ
ของพี่อ้นเห็นว่าดีไซน์ชุดผีเอง
อุ้ยไม่ได้ดีไซน์เองคือเลือกผีที่แต่งตัวน้อยที่สุดอะค่ะ
แอนนาเบล
เอาสะดวก
ไม่เสียเวลา
ไม่แต่เขาก็บอกว่าเป็นแอนนาเบลตั้งแต่แรกแล้วซึ่งก็น่ารักดีไงเราก็ชอบชุดชอบอะไรสามารถที่จะต่อยอดชิ้นงานเราได้เราก็เลยโอเค
ต่อยอด
ไม่ได้ถึงเรื่องละครคือต้องชิ้นงาน TikTok ก่อน
ก็คิดอยู่แล้วแหละพี่ฝนเรื่องละครคือเราก็ตั้งใจอยู่แล้วอุ้ยสามีโทรมาแป๊บนึงนะ เอ
คุณจะรับโทรศัพท์สามีตอนกำลังซูมอยู่ไม่ได้นะคะคุณแพทไปไหนอ่ะ
ทำงาน
ทำงานสิคะ
คุณแพทแพทมีแต่งเป็นผีอะไรในเรื่อง
พี่โอ้กำลัง
ที่ญี่ปุ่นด้วย
ตอนที่3อยู่
ก็จำได้ว่าเอาง่ายเหมือนกันก็บอกเขาว่าเป็นตอนนั้นเป็นปากซีดหน้าซีดแค่นั้น
มีของใครของมีเป็นผีอะไร
ดูไม่มีอ่ะเพราะว่าผีเขาเป็นแบบแต่แก๊งที่ร้านญี่ปุ่นนะคะ จริงๆมิวอ่ะอยู่นอกแก๊งเขา
ของพี่อ่านเป็นอะไรคะพี่อ่านกับพี่โมด
ก็เป็นผีดูดเลือดนะครับของผม
ของผมเป็นซอมบี้ครับเป็นซอมบี้เป็นผีซอมบี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าสนใจใช่ไหมคะฉากวันฮาโลวีน
ใช่เพราะว่ามันจะมีโอ้มีการบู๊กันด้วยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องมาจากข้างนอกแล้วเข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับต้องไปดูกันดีกว่าครับมันเป็นซีนที่โอ้เซตฉากเยอะแต่งตัวนาน
เหนียว
แล้วก็ถ่ายกันหลายรอบเพราะว่ามันมีทั้งด้านนอกกับด้านในร้านอย่างเงี้ยครับมันเป็นฉากที่ค่อนข้างจะโอ้ใช้เวลาครับ
ให้แต่ละคนพูดถึงความน่าสนใจของละครเรื่องนี้คำว่าตีเห็นผี มันจะเป็นผีน่ากลัวไหมหรือว่าจะเป็นตลกหรือจะเป็นยังไงเริ่มจากพี่อ้นเลยค่ะ
คือเป็นผีที่ดูแล้วไม่เบื่อค่ะแล้วก็ไม่ใช่คือมันก็มีผีผ่างบ้างในบางซีนอะนะคะก็
ผีผ่าน
ผีไม่ผีผ่างผีแบบเนี้ยคือแบบ แล้วมันก็เป็นผีกลมกล่อมก็มีคือมีทุกรสชาติเลยสำหรับอันนี้คือเป็นผีที่แบบคือตอนแรกอ้นก็นึกว่าเป็นเหมือนก็ละครทั่วไปละครผีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงโอ้ยไม่ใช่เขาเก๋ไก่นะเขาตัดต่อออกมาได้พูดเหมือนดูตัดต่อแล้วเนาะคือแค่ดู teaser ดูอะไรแล้วเป็นแบบเป็นละครผีที่เก๋ในยุคนี้ค่ะที่น่าติดตามค่ะ
อุ้ยพูดดีตบมือสิคน
ใช่ต้องให้คะแนนป้าอ้นน่ะจ้ะ
พี่อ้นพี่อ่าน
ครับก็ จริงๆก็มันเป็นจริงๆมีหลายรสนะครับมันนอกจากเป็นผีมี comedy จริงๆก็มีดราม่าด้วยนะครับมันหลายรสแล้วก็ไอการที่เราเล่นมันเหมือนเป็นคล้ายๆดูพวกเราตลกนะครับแต่เวลาตอนทำอ่ะจริงๆเราเล่นกันจริงๆแต่ว่าไอการตลกเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์แล้วก็การรับส่งกันระหว่างนักแสดงแล้วก็เหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือเต็มที่กับหน้าที่นี้มากนะครับทุกคนเลยแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
แพทก่อนที่จะถึง ความน่าสนใจของเรื่องนี้ค่ะ
คือตอนที่อย่างที่บอกค่ะ ตอนแรกก็รับเพราะว่า ถามเขาด้วยตอนแรกเลยว่าเป็นละครผีแบบไหน คือถ้าเป็นผีน่ากลัวก็คือพูดตรงนี้เลยว่าไม่รับ เพราะว่าเป็นคนกลัวผี แต่เขาบอกว่าเป็นผี comedy เลยอยากรู้เหมือนกันว่าผีอ่ะมันจะ comedy ยังไง หรือว่าเป็นผีที่ไม่ได้ผีจริงจังหรือเปล่า เน้น comedy no ทุกอย่างครบรสมากทุกคนคือผีก็คือผีจริงจังน่ากลัวจริง ๆ ผีแบบ เราดูตัดต่อเราดูโปรโมทเราดู teaser วันนั้นที่เราดูพร้อมกันอะเราบอกเลยว่าเออผีน่ากลัวจริง ๆ พอบทตลกก็ตลกจริง ๆ แล้วทุกคนน่ะแพทอยากให้ดูเพราะว่าทุกคนน่ะเล่นเป็นตัวเอง แพทย้ำนะว่าเรื่องเนี้ยมิวเองเจมเอง ทุกคนเล่นเป็นตัวเอง พี่อ้นเองแพทเองพี่อัด ทุกคนจะได้เห็นว่าเนี่ยชีวิตคือทุกคนเล่นเป็นตัวเองจริง ๆ เวลาบางทีเราเล่นร้ายหรือบางทีเราจะไปสวมเป็นคนอื่น เราต้องมี mindset ว่า character ของคนนี้เกิดอะไรขึ้น แต่วันที่แพทเล่นอันเนี้ยแพทรู้สึกได้ว่าทุกคนน่ะหนูลูกทุกคนคือตัวเองหมดเลยบทที่หนูเปล่งออกมา มันคือหนูเลย นี่คือชีวิตจริงถ้าหนูพูดหนูก็พูดกันอย่างนี้ หนูไม่ได้มีเสริมแต่งเลย เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้เห็นแล้ว เราแพทเชื่อว่ามันจะสนุกด้วยความที่เราเป็นตัวเองนี่แหละ
อ่ะพี่โมดล่ะคะ ความน่าสนใจของละครเรื่องนี้
ครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือเรื่องเนี้ยนักแสดงหลักแต่ละท่านก็สุดยอดอยู่แล้ว ยังมีรับเชิญอีกโอ้เคสผีแต่ละเคสที่เข้ามาเนี่ยนักแสดงแต่ละท่านนี่แบบว่าสุดยอดเหมือนกันครับ อยากให้ลองติดตามครับผม
ค่ะ พี่ฟอย
ก็
ไปไหนแล้ว
ทุกคนพูดไปหมดแล้ว ทุกคนพูดไปหมดแล้ว แต่ผมก็ support แพทเพิ่มเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออเห็นด้วยกับสิ่งที่แพทพูดเพราะว่า คือพอเราพยายามจะเล่นเป็นตัวละครเนี่ยมันก็จะพยายามเป็นการแสดง แต่พอเราเป็นตัวเองปั๊บเป็นตัว character ผสมกับความเป็นตัวเองเข้าไปเนี่ย การเล่นออกมามันธรรมชาติ แล้วมันสนุกจากใน scene จริงๆ โดยที่ไม่ได้พยายามจะทำให้มันตลกอะครับด้วย situation ต่างๆ ด้วยสถานการณ์ด้วย character ต่างๆ มันสนุกโดยที่แบบ เราอยากไปกองนี้ทุกวันอยากไปเจอเพื่อนอยากไปเล่นน่ะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าละครนี้มันมีเสน่ห์เพราะว่าทุกคนน่ะมันมีเคมีที่เข้ากัน เท่านั้นเองครับ
มิวพูดดีอ่ะน้องมิว ตอนนี้พี่อ้นกำลังแกล้งน้องมิวอยู่นะคะ
ใส่ฟิลเตอร์เหรอ
ทำไมอ่ะ
มิวเป็นเรือนเหรอนี่เป็นเรือน
อะไรเหรอ
เป็นอะไรเหรอ
ต่อได้แล้ว
ทำอะไรอะฮะ
ต่อจากมือถือได้แล้วเหรอ
ให้น้องมิวฝากหน่อยดวงตาที่ 3ค่ะ
ก็นอกจากที่ทุกคนพูดแล้วนะคะ เรื่องแบบของความตลกก็มันก็ยังจะมีเรื่องของแบบ ความน่ารักของปุ้มกับตีด้วย ความแบบเล่นกันแบบที่เหมือนเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กกันเล่นกันแบบวิ่งเล่นตามแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าลงน้ำกระโดดลงน้ำปีนป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเป็นเคมีที่มันน่ารักดี แล้วก็เหมือนเราได้ย้อนวัยไปสมัยแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมีความแบบน่ารักความเป็นเด็กความใสๆอยู่ตรงนั้น
ก็คือต้องใส่ชุดนักเรียนกันทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องผีมันก็จะมีเรื่องแบบตรงนี้ด้วยที่มันแบบมันเป็นเคมีที่มันน่ารักดี
แกแค่เตะนี่หว่า ผีเหรอ ไม่กลัวหรอกเว้ย ออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไป ไปไม่ลงเว้ย
ครับพี่บุ๊ค เสกชัตเตอร์พี่บุ๊คถ่ายไอวิดีโอใช่ไหม ได้ยินเสียงอ่ะ ไปใกล้บุ๊ค
โอเค
ทุกคนมีแขกรับเชิญมาพี่เบิร์ดธงชัยมา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
เป็นพี่เบิร์ดบัดดี้
ฝากละครดวงตาที่3เลยค่ะ
ก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดนะครับก็จริงๆละครเรื่องดวงตาที่3เป็นละครอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับผมเนี่ยเป็นบทที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็เป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ที่ส่วนตัวเองก็ไม่เคยได้ทำมาก่อนแล้วก็ประทับใจมากๆพอได้มาทำ message สุดท้ายนิดนึงของละครเรื่องนี้ ที่ละครเขาพยายามจะสอนก็คือ คนเนี่ยน่ากลัวกว่าผีครับก็ฝากกับละครเรื่องดวงตาที่3ด้วยครับ
อันนี้คือข้อคิดของละครเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ผู้จัดบอกมาครับ คือในเรื่องนี้ก็จะเห็นทั้งคน ที่ดีและไม่ดีแล้วก็เห็นทั้งผีที่ ดีและไม่ดีแต่คือจะได้เห็นเลยว่าคนเนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรเราได้มากกว่าผีครับ
ดีตบมือทุกคน
จ้าเดี๋ยวเคอรี่มาส่งของนะจ้าเดี๋ยวจ้า
พี่อ้นขอสักชิ้นงานหนึ่งได้ไหมล่ะ
ชิ้นงานเหรอพวกเราขึ้นมือสิ
ขึ้นมือ
แอดแกอย่าปล่อยอย่าปล่อย เดี๋ยวป้าจะเปิดเพลงนะ
ปิดท้ายด้วยเรา TikTok
เดี๋ยวป้าจะเปิดเพลงแป๊บนึง
ฟรีสไตล์แล้วกันนะ
เดี๋ยวนะเปิดเพลงแป๊บนึงแล้วโยกไปด้วยกันเด้อพี่ฝนสายฝนชีช้างสามารถเก็บภาพได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
และพี่สายฝนชีช้างคือว่าเต้นกับเรานะ
ได้ค่ะ แนะนำด้วยนะคะขอเข้าแก๊ง Family Best Friend ด้วยนะคะ
Family Best
เอาหน้ามาใกล้ๆกล้องเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องก่อนเร็ว
เพลงอะไรพี่อ้นเพลงนั้นหรอที่เราใช้
ใช่
อย่างนี้เหรอ
มันช้า
เข้ามาเร็วเจมส์มิว
เอา ล่าสุดเหรอพี่
ใช่
มันจะดีล่าสุด
เริ่มเอาใหม่มาแล้ว ตอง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 ชื่อตองนั้นมันจอมโยงตอง เข้ากระบุงเด็กทางกลุ่มตัวละชอบใจ ตอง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 โอ้ย มันอยู่คนละที่อ่ะมันแย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้ร่วมวง TikTok ของเจ้าพ่อเจ้าแม่ดาว TikTok ทั้งหลายนะคะ
บ๊ายบายทุกคนนะ
บ๊ายบาย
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 ออกยังไง
บ๊ายบายกด leave
ก ด leave กด leave กดสีแดง
leave มุมขวาครับ
โอเค
leave
leave มุมขวา leave มุมขวา
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
กอดกอดหน่อยให้ใหญ่ตัวร้ายคิดถึงจะตายอยากดึงมาแนบกายโทษการที่ปล่อยให้ใจฉันวุ่นวายคิดถึงมากมายมามากมากอดหน่อย
ฝากติดตามชมละครรักที่มีผี กับละครเรื่องดวงตาที่ 3 นะครับ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:20 ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ เสนอเป็นตอนแรกวันอังคารที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ